สุมันพยาคำสิทธิเดชลือซา นาโทสุยอดย่านไตแก้ว สวัสดีนอ บาดาลขอ จงเสด็จลงมาณคาระบัดนี้ด้วยเถิด สา ธุ วันทิตวา สัพพพุทธานังสัพพคุณมหิสินังปาเทจาอาเมสุเจวะสัคเคสุพระมเทเวมหิทิเก กา มิปิภริกัมมังสัทธายาพุทธศาสเน สัพเพปิอันตรายาเมมาหิสุตัสสะเตชะสะ เรียนเชิญ คุณทัพทิมวรา คุณวรพรภาสิดาพร้อมด้วยคณะนะครับได้เข้าไป ที่ร่มก่อนนะครับ ใน จันทจรเยงความพงตนอัศมีหงเวหา พระราหู อาสุรินทาตนมืดฟ้า มงมืดนาทั่วเวหนตนทะลงวิมานภาษา ในอากาศกับทางเท้าจตุทั้งสี่คือพญาทัตตาลทา เป็นเขาเป็นเงาแก่เทพยดาทั้งหลาย อันยายังอยู่ สัพเพ กาเมจรูเป กิริสิภรตเตจันตลิขีวิมา เอพังจากไหวพรแถวมันพังวัดสาเป็นขนาดสักการะลวงเขาให้ถึงสาธุ สา ธุ สา ธุ